สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FRKTV วันนี้ก็ มาใครก็ได้ช่วยสอนผมนะครับ ผมแค่ เปิดโปรไฟล์เป็น นะครับ และไม่รู้เอา มาลงยังไงถ่าย prototype อยู่ ถ่าย prototype แล้วมันทำไงต่อ ไม่รู้อะ แค่มันเอาออกแล้วก็ไอ้นี่เอา search base อะไรอ่ะไม่ใช่ เข้าสู่ ไอ ของ prototype นะครับ เอง ค้างเฮียอะไรเนี่ยอ๋อ ไม่ได้ค้างหรอกครับเมื่อกี้แค่ดิ กระตุกนิดหน่อยนะครับ โอเค แล้วเปิดอีก 2-3 อันนะครับ มันมีอยู่คลิปหนึ่งครับผมที่ผมถ่ายและฮามากเลย ก็คือตอนไอ้ prototype ตอนต่อยคนนะครับ ต่อยทหารสิไม่ใช่ต่อยคน นั่นแหละอยู่ๆแม่งก็มีมือออกมา เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูสักครู่ โปรไทป์เต็มเลยเห็นไหม เชี่ยอยู่ตั้งนานแล้วครับ ครับผม คุยกับแม่นะครับผมไม่ได้คุยกับคนที่ดูนะครับ เยอะเกินไปแล้วกู หมดจังวะเนี่ย จะหมดแล้วมั้ง ยังไม่หมดอีกเลยอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอันนี้ตอนที่ต่อสู้กับตำรวจนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตำรวจทหาร เอง นี่ครับ โอ้โหแม่ไม้มวยไทยครับผมตอนนี้ได้ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยปู้ โอ้โหเละ เอาเป็นไรวะเนี่ยเอาอ๋อ เกิดเป็นโกคัน โอ้โหเล่นซะเห็นไม้เห็นเนื้อเลย เฮ้ยยักษ์ป้องปัง แป้ง แป้ง สุดยอดครับผมทหารขนาดทหารยังต้องกลับตีพี่กูเลยนะครับ
เห็นมือไหมครับ เห็นมือไหม
อุ้ย อีเหี้ยมือทหารมาจากไหนวะอุ้ย มือทหารหมุนได้ครับโคตรร้องไหมครับ มือทหารหมุนวงได้ สุดยอด เป็นไงครับผมที่ผมถ่ายนะครับก็ไม่รู้วิธีการ เอามันลงยังไงดี <coughs> ก็รู้วิธีแค่นี้ครับแค่เอาอันนี้ออกมา เป็นภาพกดโอเค มันก็จะต่อเรียงเลย ถือว่าเป็นไฟที่เยอะมากนะครับผม ตั้งแต่ที่ผมรีวิวมา เนี่ย
ฉันบอกกี่ทีแล้วเนี่ยฮะ ว่าเธออย่ามาทำฉัน อย่าแจ้งตำรวจให้ฉัน เข้าใจไหม ขอโทษ
อาจจะเป็น 12 13 14 15 นาที 16 นาทีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันอะแล้วเอาคลิปลงนี่เอาลงไงวะ ใช่ไหม เอาอีพวกเนี้ยลงแบบไม่ใช่ลงดิ คือเอาไฟมาบวกอะทำไงวะ ให้เรากดอันนี้เหรอ <coughs> get o get o คืออะไรวะ อ่ะอ่ะ I O O อ่ะอ่ะ O O I O S S ครับผม เองทำไงต่อวะ ถ้าคนรู้ก็ช่วย ทัก Facebook ให้ผมด้วยนะครับผม Facebook ก็จะอยู่ใต้ description ก็มารีวิว หน้านะครับผม <coughs> หน้าปก ก็ อีตา อีจมูกบานครับผม ฟันหลอ ก็ตาตายดีอะไรไม่รู้ครับผม แค่ ตามบอดนะ ตาเป็นสีขาวๆเห็นไหมครับ แล้วก็หัวโล้นเหมือนผมเลย อีนี่ก็แก่แล้ว หัวตรงนี้ก็ไม่มีผมแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ครับ มันเป็นหลุม ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้ไงครับ เป็นรูขนาดนั้น แล้วก็อีนี่บ้าครับผม เอา แว่นใส่ว่ายน้ำมาใส่ เนี่ย มียางด้วยเฮีย นี่ก็อะไรไม่รู้นะครับ LOL ฮอน และเกมอื่นๆอยู่ที่นี่ครับผม ก็เกมนี้ไม่อยากจะรีวิวเลยนะ ทะลึ่งมาก ให้จับนมจับตูดจับที่อะไรไม่รู้ตัวเต็มหมดเลยว้าย เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าจะมาบอกแล้วกันนะว่ามันทะลึ่งยังไง เดี๋ยวขอจบคลิปนะครับ เดี๋ยวก็พี่ดีเจเดี๋ยว S4 อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยลงนะพี่ เพราะ ตอนนี้ยังยุ่งๆอยู่ สวัสดีครับ